สวัสดีค่ะ ทุกท่านสวัสดีค่ะมื้อนี้ ต้อมาบ้านสวนเนาะค่ะ อ่าต้อมาบ้านสวนก่อนจะลงจากรถนะคะต้อก็ขอ กินยาตัวนี้ก่อนเนาะค่ะ กิ้งลิงกิ้งลิง ยาแก้แพ้ค่ะก่อนสิลงจากอ่ารถแล้วก็ ไปดูสามีทำงานกับลูกชายเนาะค่ะมื้อนี้ สามีต่อมีคนช่วยค่ะ มีอ่าลูกชายคนกลางมาซอยนะคะ มาตัดฟืนนะคะก็เลยต่อก็เลยบ่ได้เฮ็ดซอยเพิ่นเนาะจ้าแต่ต่อก็สิไปเบิ่งผักอยู่เนาะค่ะ ไปเบิ่งผักพาทุกๆท่านไปดูผักนำกันเนาะจ้า แต่ก่อนไปต่อต้องขอกินยาก่อนเนาะจ้า ค่ะต่อก็จะพาไปเบิ่งสามีต่ออุ้ยคุณย่าก็อยู่ด้วย คุณย่าก็อยู่ด้วยนะคะ คุณย่าต้อต้อต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าย่าต้อเพิ่นบ่มักออกกล้องนะจ๊ะต้อก็สิบ่ให้ ก็แอบแอบเรื่อยเนาะค่ะเพราะว่าต้อก็อยากให้มีภาพเพิ่นไว้ในวิดีโอนะคะอู้ลูกซ้ายถอดเสื้อใส่เลยจ้ะ ลูกซ้ายต้อถอดเสื้อใส่ มี เอฟ ซี หลายคนเนาะจ้าบอกว่าอยากฟังต้อพูดภาษาลาวหลายก็พูดภาษาไทยเนาะจ้ะต้อก็เลยแบบว่า ต้อก็สิเว้าลาวผสมไทยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็อย่าว่ากันเนาะค่ะภาษาก็คือความสุขของเรามันเป็นภาษาต่อทั้งสองภาษาเนาะจ้ะ ดูค่ะต่อก็ให้ อ่า ลูกชายต่อมาซอยค่ะไอ้คนนี้มันเฮ็ดงานหนักอยู่ค่ะมันเฮ็ดงานงานเป็นอยู่คนนี้จ้ะแต่ว่า อ่า ก็บ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตามาปานใดเนาะค่ะ ลูกเพิ่นมีลูกชายอยู่สามคนเนาะจ้ะลูกติดพ่อ <coughs> Grattis mamma Personaldag
Grattis på nationaldagen!
อืม ค่ะ มื้อนี้เป็นวันอ่าชาติของสวีเดนค่ะ มื้อนี้เป็นวันชาติของสวีเดนซะแล้วก็อ่า ลูกชายเพิ่นย้ายมาอยู่เมืองต่ออยู่เนาะจ้ะก็เลย พอดีได้โอกาสมาเฮ็ดงานซอยพ่อค่ะ โอ้ยเพิ่นสิตัดเสียงดังค่ะต่อสิพาไปดูผักเนาะค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะทุกคน ต่อกะ สิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งผักของแม่ย่าเนาะค่ะเพิ่นปลูกไว้อ่าอยู่เรือนเรือนผักเนาะค่ะหรือที่นี่เขาก็จะเรียกว่า växthus นะคะ ค่ะอากาศต้อยพาไปเบิ่งจ้า เปิดประตูเข้ามาสุกินี่เป็นดอกแล้วค่ะ แล้วก็มีแตงกวาค่ะพี่น้อง มีแตงกวาค่ะแล้วก็มี อ่า โทมอสโทมอสก็คือ มะเขือเทศบ้านเฮานะจ๊ะแล้วก็ผักสลัดอูผักสลัดคุณย่างามมากเลยค่ะ เบิ่งค่ะ วันนี้เราต้องขอสลัดคุณย่าไปกินหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ย เพราะว่าแวกฮูดต่อบ่มีเนาะจ้ะสามีต่อลื้อออกจากบ้านว่าเพิ่นปลูกปาปริก้านำนี่ค่ะ ผักสลัดของแม่ย่าค่ะ สวยงามมากพี่น้องจ๋า เพิ่นบ่ปลูกหลาย เพิ่นปลูกหน่อยๆเนาะค่ะ แต่ปลูกซ้ำนี่กระดกดกดิพี่น้อง เพิ่นปลูกอันมักพริกกระดกอีหยังกระดกเนาะจ้ะ ไปค่ะมานี่ต่อพาเบิ้งของยาเราต่อสิพาไปดูของต่อนะจ้า ขยันขยันลูกชาย
Ja,
Ska du få den ved dit då?
Den veden ska... Först ska transportören dit.
Ja.
Sen ska klyven dit. Sen så står det en kärre där.
Ja, det gör det.
Och så står det en fyrhjuling nere i garaget.
ลูกอืม ลูกซ้ายกลางจ้ะลูกซ้ายกลางมาซอยพอเฮ็ดเอ่องานมาจ้ะ
Nu sköter sig.
ขยันมาก ดีแล้วดีแล้วมาอยู่บ้านนี่สิได้ซอยพอ มื้อวานวันเกิดสามีเนาะค่ะ วันเกิดสามีต่อห้าสิบห้าปีย่าเพิ่นก็เลยเอาอ่า ของขวัญใส่ซองให้เนาะจ้ะเพิ่นเอาของขวัญใส่ซองให้ โอเคค่ะ ต่อพาทุกคนไปดูเอ่อผักเนาะค่ะ เพราะว่าดูลูกซ้ายกับผักหญ้าเราไปดูผักต่อเนาะค่ะ ลมแห้งค่ะหนาวค่ะ เย็นจ่อยๆโอ้ย ผักเกิดแล้วค่ะ ผักต่อเกิดแล้วบ่ได้มาหดน้ำเด้อค่ะ เพราะว่าช่วงต่อปลูกต่อกับเบิ้งพยากรณ์อากาศแบบว่า ไอ้ฝนตก ทั้งอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ เกิดแล้ว อันนี้เป็นลูกหัวแดงๆน้อยๆนะจ้าเกิดแล้วจ้า ส่วนอ่า ตรงนี้มันฝรั่งสามีบ่ทันได้ขึ้นอยู่เนาะจ้า ยังไม่ขึ้น แล้วก็ต้นอ่าอุ้ยขึ้นแล้วมันฝรั่งขึ้นแล้วจ้า นี่ค่ะ มันฝรั่งก็ขึ้นแล้วนะคะ นี่ ขึ้นแล้วจ้า แล้วก็ ผักลับต้อขึ้นแล้วค่ะ อย่างสวยเลยค่ะ แต่ว่า ไอ อู้กระเรดก็หลายอยู่เนาะค่ะ อู้กระเรดก็คือ หญ้า แต่ว่าผักลับต้อขึ้นงามแล้วค่ะ ขึ้นงามหลายแล้วแปลงนี่ยาวเลยค่ะ กินบ่บาดบ่ไหวแล้วค่ะ นี่จ้ะแล้วก็ต้อก็จะหว่านตรงนี้น้ำนิดหน่อยเนาะค่ะ นี่ค่ะ แต่ผักซีโอ้ผักซีบ้านก็ขึ้นแล้วเนาะจ้าพี่ ขึ้นเต็มแล้วจ้านี่ค่ะ ผักซีบ้านจ้า แต่ว่าผักซีบ้านก็สิเฮ็ดยากแน่เนาะจ้าเพราะว่าอ่า มันสิขึ้นแซมกันกับผักลืมผัวนะคะ ต้องมาลกหญ้าออกอย่างขนาดเลย ส่วนฝั่งทางนู้นก็คืออ่าผักปัง ผักปังสวีเดนเนาะค่ะผักปังฝรั่งก็คือ สเปียนอตนะคะขึ้นงามเราคือกันเนาะจ้าสเปียนอตอู้ยลมแห้งหนาวค่ะค่ะพี่น้อง ผักต้อขึ้นงามเราจากเขาเดียวกับขึ้นพืชเลยนะนะเนี่ยสเปียน็อตยาวเลยค่ะแต่ว่าหมองนี่ ขึ้นบ่เนาะผักอันผักซีจีนนะจ๊ะ ตรงนี้ผักซีจีนไม่ขึ้นอีกตามเคย สงสัยมันในเก่าเนาะจ้ามันในเก่าต้อว่านขักอยู่เด้ มันคือพวกขึ้นให้ต้อเนาะ ผักซีจีนแหม ต้อสิเอาในบ้านนี่อย่างมาบ้านทับเนาะเนาะ ต้องเอาในหลับมาบ้านทับผักซีบ้านผักซีบ้านกันหลายแล้ว อู้ต้นสุกินี่โตขึ้นแล้วค่ะทุกคนค่ะ นู่นค่ะสุกินี่ สุกินี่ขึ้นแล้วเอ๊ะผักซีนนี่คือพวกขึ้นในต้อนอ สงสัยมันเป็นในเก่านะจ๊ะพี่น้องเนาะ อุ้ยขึ้นบนนอนี่ไหมเบิ้งในก็ดู เอ้าต่อเบิ้งกันนะ อุ้ยเพิ่นแตกหากแล้วจ้านี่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 เพิ่นขึ้นซ่าเนาะเพิ่นก็สิขึ้นอยู่แต่ว่าก็ขึ้นซ่านี่จ้า นี่ เพิ่นก็สิขึ้นซ่าต่อว่านหลายอยู่เด้ มื้อนี้ก็แม่นเบิดแต่ว่าเพิ่นสิขึ้นบ่บ่เคยบ่แตกพี่น้อง อุ้ยแตกอยู่นี่จ้ากำลังสิออกโอ้ยทันกินบ่เนาะเนาะ อืมนะคะนี่โตก็มาอัปเดตอ่าสวนผักให้ทุกคนดูเนาะค่ะก็ขึ้นแล้วจ้า อีกบ่น้อยบ่นานประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็คือสิ ขึ้นหลายยาวเนาะค่ะแล้วก็สิได้มาถอนหญ้าเนาะ จ้ะ เอาอากาศเย็นแห้งจ้ะพี่น้อง ผักลับขึ้นมากเลยค่ะขึ้นเยอะมากค่ะ ตรงนี้หญ้าขึ้นหลายค่ะค่ะเป็นเพราะว่าอันมองนี่บ่ได้ปลูกหยังเนาะจ้าก็เลยอุ้ย เพิ่นก็เลยไถรอบเดียวต่อก็มาหว่านในอันนี้เลยเนาะจ้า ก็บ่เป็นหยังหว่านบ้านถิ่มๆไว้ได้กินก็กินเนาะค่ะบ่ได้กินก็บ่เป็นหยัง ช่วงนี้ก็ผักปลูกอะ ได้ผลไวอยู่เนาะค่ะนี่ค่ะ ผักขึ้นเต็มแล้ว นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งเนาะค่ะที่สามีต้อเพิ่นจัดให้ต้อว่าน ว่านในผักเนาะค่ะคือคือตรงนี้ต้อกับว่านถิ่มๆไว้เนาะค่ะเพิ่นใหญ่กับใหญ่เพิ่นบ่ใหญ่กับบ่เป็นหยังเนาะจ้ะ คือเรามีที่เยอะนะคะทุกคนกับว่านในผักไว้ ว่านไว้เนาะค่ะแบบว่า ได้กินก็ได้กินบ่ได้กินก็บ่เป็นหยังเขาปากเดียวเนาะค่ะย่างมากอะคือเก็บไปให้มาดามบ้านนาน้ำเนาะเบิ่งเพิ่นเพิ่นเอานั่นนั่นมาให้ต้อค่ะเพิ่นต้อไปเด็ดไปหั่นออกดอกแล้วผักมาดามบ้านนาค่ะ นี่ก็หว่านเมล็ดในลับแล้วก็ในที่มาดามบ้านนาเพิ่น อ่าซื้อมาให้สำหรับหว่านไว้ให้มันขึ้น ที่ต้อเอามาหว่านไว้นี่คือแบบว่า ให้เขาขึ้นแบบว่า ออกดอกแล้วก็หล่นลงนี่อีกไว้ถ้าขึ้นปีหน้าอีกนะคะ แต่จริงๆสามีตัวบอกว่าตรงนี้เพิ่นสิเอาหินมาวางเนาะจ้ะ แต่ตัวกับวานวานลงนี่ฮะเทียมเมล็ดมันปลิวไปทางอ่าหญ้าสิก็ให้มันขึ้นไปเลยเนาะจ้ะ ตรงนี้ค่ะกะให้มันออกดอกเนาะจ้ะ นี่ค่ะ ขึ้นอย่างเยอะเลย บอวานให้มันขึ้น ต่อก็เอาในอ่ะไอ้ผักเสียนในผักเสียนว่านลงนี่อยู่นำเนาะค่ะ แต่ว่าบ่เห็นขึ้นเนาะจ้ะ บ่เห็นขึ้นบ่มีนี่ค่ะ ในผักเสียนนะคะ ในผักเสียนฝรั่งแต่ก็บ่เห็นขึ้นเนาะจ้ะแต่ว่าเบิ่งก่อนว่ามันสิอืม ขึ้นให้บ่ นะจ๊ะมุมนี้ก็คือสิมุมเป็นมุมที่บ้านถิ่มไว้แล้วก็ให้มันออกดอกแล้วก็ ให้เขาขึ้น ให้เขาขึ้นอีกปีหน้านะคะ มุมนี้นะคะ นี่ฮอดเม็ดข้าวเด้จ้ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนั่นจ้ะ นี่ฮอดเม็ดข้าวบ้านเฮาเด้เขาสิขึ้นไหนบ่ต่อมาบ้านถิ่มไว้หั่นนะคะ นั่นจ้ะ <laughs> เม็ดข้าว ทุ่งหญ้าสีทองสวยงามมาก ตรงนี้วิวสวยค่ะทุกคนค่ะ วิวสวย งามมากสุดๆเลยค่ะ ต่อก็อยากมาอยู่นี่ค่ะ ดูชมค่ะ ดอกไม้ป่า ก็จะพาเดินไปดูอีกตรงอ่า ผัก กูดเนาะค่ะผักกูดเฮาเนาะค่ะจะเป็นจังไดไปดูผักกูดต่อจ้า คลิปนี้จะพาชมธรรมชาติชมผักนะคะ พี่น้องชมผักที่ต้อปลูกไว้ มาดูอัปเดตดูว่าผักเราจะขึ้นได้ยาวขนาดไหนเนาะค่ะ คลิปนี้จ้า ไปดูกันจ้า ค่ะทุกคนค่ะนี่คือไหลดิค่ะ ไหลสวีเดนจ้า จริงๆกันน่ะไปมาตัดไว้เนาะค่ะ ตัดไว้แล้วเอาไปสานสานตะกร้าสานหยังได้เนาะจ้านี่ค่ะ เป็นแถวเลยแถบนี้เนาะจ้าเป็นไหลนะคะ บ้านเฮาเอิ้นไหลเนาะจ้าพี่น้อง ผักอันผักหญ้าตะกแตนค่ะบ่รอดจ้าบ่รอด บ่รอดเจ้าสิรอดหรือบ่รอดต่อจิตว่าบ่รอดดอกเพราะว่ามันแห้งเนาะค่ะ ถ้าฝนบ่ตกมานำๆก็คือสิแห้งตายเนาะค่ะ เพราะว่าหม่องนี้มันสิเป็น แห้งคักโพดต่อบ่ฮู้ว่ามันสิรอดบ่ค่ะ แต่ว่าผักกูดต่อกะ อาจสิบ่รอดคือกันจ้ะพี่น้องมาเบิ่งบัดนี้คือเป็นจังซี่เนาะอีพ่ออีแม่เอ้ย เบิ่งนะจ้ะ มาเบิ่งบัดนี้คือเป็นโคลอเคเลอะ อันยังกะยังอันบ่ยังกะบ่ยังเนาะค่ะบ่เป็นหยังผักกูดมันบ่อึดมันบ่อยากมันหลายคักน้ำปลา ฮู้จักหม้องเท่าใดก็แฮงหลายเนาะค่ะ เพียงต่อก็เอามาเหน็บไว้เนาะค่ะมาเหน็บไว้ให้เป็น อยู่บ้านสวนถ้าแท้มาอยู่นี่อยากแล่นกินกะ เล่นก้องน้องก้องน้องก้องน้องมานั่นน่ะ เด็ดเอาอยู่สวนเจ้าของเนาะจ้ะ อัน ผักหญ้าตั๊กแตนนี่คือสิบ่รอดดอกจ้ะพี่น้อง ถ้ามีเมล็ดในมันก็เสียมาบ้านไว้นะมูนี่ล่ะค่ะก็สิค่อยๆเฮ็ดไปเนาะค่ะส่วนสิฟื้นฟูได้ก็สิ สามสี่ ปีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ค่ะน้ำของก็เหียดแห้ง ลมว่อยๆเดือนสามเดือนสี่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า โอเคค่ะ สังกะสีหลังคา หันกะ ออกเบิดแล้ว สามีก็ท่านได้มีเวลามาขึ้นอยู่เนาะกำลังเพิ่นสิเฮ็ดสั้นเนาะค่ะเฮ็ดสั้นอ่าขึ้นไปปีนเนาะค่ะก็พยายาม ลูกซ้ายกลางมาอยู่นำแล้วค่ะพี่น้อง มาค่ะ กลับไปได้แล้วค่ะ ต้อกับปิดหน้าปิดตาจังซี่เนาะค่ะ ลมบ่อยๆมันหนาวกันเลย อ่า ใส่ใส่จังซี่จ้ะ ลมหนาว ลูกชายกลางเพิ่นมาอยู่นำแล้วก็สิพอได้มาเฮ็ดงานซอยพ่อเนาะจ้ะ คนนี้คัน คันเพิ่นบ่เกเรเกินไปเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเก่งอยู่จ้ะพี่น้อง ลูกชายคนนี้นะจ้ะ ส่วนมากอะเด็กวัยรุ่นเนาะเขาบ่คอยอยู่เฮียนอยู่ซานให้พ่อแม่ใช้ดอกจ้ะ ไอ้คนที่อยู่เฮียนน่ะก็ขี้คร้านขี้คร้านค่ะพี่น้องจ้ะ <laughs> เว้ากวนลูกชายหล่าก่อน แต่ว่าการนั่นขี้คร้านอยู่ก็จริงแต่ว่าฮักเขานะคะ ลูกไผกับลูกมันล่ะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บ่ว่าไผว่ามันล่ะอันความขี้คร้านของเด็กน้อยแต่ขนาดผู้ใหญ่ยังคร้านอยู่เนาะจ้าก็บ่เป็นหยังดอกขอเลี้ยงของเด็กๆนะคะเขาก็มาซอยเขาเป็นอิบลานเป็นบางครั้งก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะจ้า ดูค่ะ ชมบรรยากาศงามๆดอกไม้สวนดอกไม้ป่า งามหลายเนาะจ้า อุ้ยเบิ่งค่ะ อ่อนซ้อนหลายค่ะพี่น้อง เวลาต้องออกบ้านต้องก็ยังใส่แว่นแบบนี้ใส่ปิดหน้าปิดตาอยู่เนาะจ้าแล้วก็กินยาไว้ตลอดอยู่เนาะ อันนี้ก็คือ มุมบ้านสวนของต้อค่ะ งามค่ะค่ะต้นมงจ้า สวยอีหลีค่ะ